สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยนะครับกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ต้องบอกก่อนนะครับน้องๆว่าเหนื่อยแล้วก็เพลียมากนะครับ เป็นไข้นะครับผมเป็นไข้วันศุกร์เป็นไข้วันเสาร์อยากจะไปเที่ยวบิ๊กเมลเทน <laughs> อ่ะของเร่งส่งทุกวันนะครับ บางทีผมไม่ได้ลงเลขพัสดุให้ครับ แต่มันส่งทุกวันเลยจริงๆ ส่งทุกวันเลย ก็สาเหตุที่ว่ายังไม่ค่อยได้ลงเลข เพราะว่ามันก็มีรอส่งอยู่เยอะนะ แล้วพอลงไปปุ๊บ คนที่ยังไม่มีเลขก็แชทมาแชทมาแชทมาเต็ม ซึ่งผมมาตอบไม่ทันนะ เอาง่ายๆ ก็เลยเน้นให้ข้อความมาดีกว่านะ ข้อความมาเอาตอน9โมงถึง5โมงเย็นอย่างเงี้ยจะมีพนักงานคอยตอบให้ เพราะว่าถ้าผมโพสต์เลขพัสดุไปตอนดึกอะสมมติว่าส่งเสร็จทุ่มหนึ่งโพสต์ลงไปนะ โอ้โห คืนนั้นไม่ได้ทำงานทำอะไรกันแน่นอน ครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าล่าช้าไปเพราะว่าเร่งให้สุดๆแล้ว หลักร้อยชุดนะครับ ชุดหลักร้อยชุดอ่ะวันนี้มาเข้าเรื่องเลยดีกว่า มาพูดถึงชุดโปรนะครับผมหลายๆคนคงรู้แล้วแหละอ่ะอันนี้ซ่อนออกไปก่อน ว่าเรามีชุดโปร 56 57 ไม่ชักของเวฟ 110i ซึ่งเป็นฝาแท้เบิกมาทำแล้วก็เป็นเสื้อแต่ง BBR แต่ว่าปอกพิเศษนะครับผมปอกพิเศษ ซึ่งไอชุดเนี้ยเราขายอยู่ในราคาชุด 5,900 นะครับ รวมส่ง รวมเซ็ตรวมแยง รวมทำซีซีเบ้าฝา ทุกอย่างอยู่ในราคา 5,900 บาท แต่ถ้าน้องๆคนไหนอยากจะหมกชักนะครับ นี่แนะนำเลย เอาแบบง่ายๆถูกๆใส่สลักยืด ชัก 2 มิลได้นะ ใส่สลักยืดชัก 2 มิลได้ หลายๆคนถามว่าเอายังไงให้ชุดนี้จบ ผมว่าเอาง่ายๆเลย ถ้าเอาแบบรอได้นะ แต่ว่าไม่นานหรอก เพราะว่าสลักมันอัดได้เลย แข้งมันคว้านได้เลย ไอการที่เราจะใส่ชุด 56 57 เนี่ย แข้งเดิมใส่ไม่ได้เพราะปลอกมันหนา เราจำเป็นต้องคว้านแข้งใช่ไหมครับ พอคว้านแข้งถ้าเราอยากใส่ชักด้วยก็ส่งข้อเหวี่ยงให้ผมด้วยนะ ไม่ต้องซื้อใหม่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแพง เพราะว่าไหนๆแข้งก็ต้องส่งมาอยู่แล้วใช่ไหมส่งแข้งกับข้อเหวี่ยงมา ถ้าจะให้ดีขอให้แยกเกียร์แยกอะไรออกนะ เอามาแค่2ชิ้นจะเร็วมากเลย เพราะว่าถ้าเอามาหลายอย่างผมต้องมารับผิดชอบให้มาดูให้เดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันอะไรวุ่นวาย แข้งกับข้อเหวี่ยงไอชุดเนี้ย5,900ถ้าใครอยากหมกใส่ชักด้วยนะ เอาแข้งมา ให้ผมคว้านแล้วก็เอาข้อเหวี่ยงมาให้ผมอัดสลัก ผมคิดเพิ่มอีกแค่1,000นะคิดเพิ่มอีกแค่1,000ก็จาก 5,900 ก็จะเป็น 6,900 ซึ่งได้ไป โอ้โหเฟี้ยวเลยสำหรับสลักชักที่ใช้หมกเนี่ยใช้เป็นสลักชัก2มิลนะครับผม2มิลนะ2มิลขอบนะขอบลูกสูบเนี่ยปาดยังเหลือขนาดเนี้ยเหลือประมาณ 2.5 มิลเนี่ยร่องแหวนกับขอบเนี่ยยังหนาๆอยู่ ไม่แตกนะครับผมไม่แตก แต่ถ้า3มิลเนี่ยมันปาดลงอีกเยอะมันแตกแน่นอนนะครับผมและประเก็นที่รองก็คือแผ่นเดียวเอาไปหมกเพื่อนเพื่อนไม่รู้แน่นอนมันก็จะขึ้นแรงๆหน่อยนะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับต้องไปลุยงานต่อแล้วสำหรับใครที่รออะไร BBR อยู่ผมจะเร่งให้ทุกคนนะครับขอบคุณที่ไว้วางใจ BBR Racing ครับผม
Like an earthquake.